แบรนด์ L'CLOCHE นะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วช่วงที่เราเริ่มมีโควิด สิบเก้า นะครับทางผมก็มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ดังนั้นผมเลยลงเรียนเวิร์กช็อปในที่ต่างๆในในประเทศเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเทียนทำสบู่ทำลิปสติกทำลิปมันหรือ home aromatherapy ต่างๆ ซึ่งในทุกส่วนของผลิตภัณฑ์ตรงนี้ครับมันจะมี part การทำกลิ่น พอเราทำกลิ่นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเริ่มจุดประกายผมว่าเฮ้ยผมน่าจะสามารถที่จะสร้างสรรค์กลิ่นใหม่ๆ ในแบบของผมเองได้ แล้วพอผมเริ่มลงลึกปุ๊บเนี่ยมันเริ่มเป็นความหลงใหล พอหลงใหลเสร็จปุ๊บผมก็เริ่มลงรายละเอียดของการเรียนที่เชิงลึกมากขึ้นแต่ทุกที่เนี่ย รวมกันมานะครับเป็นอัตราส่วนในแบบของตัวของผมเองพูดง่ายๆคือว่าหรือผมสร้างเรียกว่า golden ratio ขึ้นมาเพื่อสร้างสรรค์กลิ่นในแบบของ L'CLOCHE นะครับ สวัสดีครับผมเบลณัฐวุฒิสุจริตสาธิตนะครับเป็นนักปรุงน้ำหอมและผู้ก่อตั้งแบรนด์ L'CLOCHE ครับ แบรนด์ L'CLOCHE นะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วช่วงที่เราเริ่มมีโควิด สิบเก้า นะครับทางผมก็มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ดังนั้นผมเลยเนี่ยก็เลยเริ่มไปลงเรียนเวิร์กช็อปในที่ต่างๆในในประเทศเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเทียนทำสบู่ทำลิปสติกทำลิปมันหรือ home aromatherapy ต่างๆ ซึ่งในทุกส่วนของผลิตภัณฑ์ตรงนี้ครับมันจะมี part การทำกลิ่น ซึ่งพอเราทำกลิ่นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเริ่มจุดประกายผมว่าเฮ้ยผมน่าจะสามารถที่จะสร้างสรรค์กลิ่นใหม่ๆ ในแบบของผมเองได้ แล้วพอผมเริ่มลงลึกปุ๊บเนี่ยมันเริ่มเป็นความหลงใหล พอหลงใหลเสร็จปุ๊บผมก็เริ่มลงรายละเอียดของการเรียนที่เชิงลึกมากขึ้นซึ่งต้องโชคดีครับว่าในบ้านเราเนี่ยยังพอมีองค์ความรู้ในนี้ให้ศึกษาได้มากมากกว่าที่ประเทศอื่นด้วยซ้ำไป แล้วก็ผมเรียนจากทุกที่เนี่ย รวมกันมานะครับเป็นอัตราส่วนในแบบของตัวของผมเองพูดง่ายๆคือว่าหรือผมสร้างเรียกว่า golden ratio ขึ้นมาเพื่อสร้างสรรค์กลิ่นในแบบของ L'CLOCHE นะครับ ผมต้องบอกว่า L'CLOCHE จริงๆแล้วนะครับเป็นคำแสลงจากภาษาฝรั่งเศสนะครับจริงๆคำนี้มันไม่มีอยู่จริง มันจะมีแค่คำว่า close นะครับที่เป็นภาษาอังกฤษแปลว่า bell หรือว่าระฆังซึ่งเป็นชื่อเล่นของผมเองนะครับแล้วผมก็คืออยากได้ชื่อที่ ไม่ซ้ำกับใคร แล้วก็พูดถึงแล้วนึกถึงผมได้เองเลย ผมก็เลยมีการตั้งชื่อเป็น L'CLOCHE ขึ้นมาครับ จากที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับนอกจากการหาอัตราส่วนทองคำในการปรุงกลิ่นของ L'CLOCHE แล้วเนี่ย คอนเซปต์หรือแนวคิดของการทำน้ำหอมผม ผมมองว่าน้ำหอมเนี่ยครับเป็นเหมือนเสื้อผ้าที่มองไม่เห็นคำจำกัดความที่ผมให้ก็คือคำว่า invisible wear เหมือนเสื้อผ้าที่เราใส่ทุกวันตามโอกาส ตามสภาพอากาศ ตามงานที่เราไปนะครับดังนั้นน้ำหอมเนี่ยครับหนึ่งเลยผมจะทำให้ติดทนนานประมาณ แปด ชั่วโมงขึ้น ให้ได้มากที่สุด และ เป็นเหมือนเสื้อผ้าที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันตามโอกาสต่างๆได้ครับ ผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วแรงบันดาลใจในการสร้างกลิ่นมาจากหลากหลายสถานการณ์นะครับบางกลิ่นอาจจะมาจากเนื้อเพลงบางกลิ่นอาจจะมาจากตัวหนังบางกลิ่นเอามาจากบุคลิกหรือแม้แต่การที่ผมท่องเที่ยวไปเจอสถานการณ์ต่างๆอาหารที่กินเครื่องดื่มที่ชอบหรือแม้แต่บุคคลต่างๆที่ผมพบเจอ นะครับผมจะ capture ในส่วนตรงนั้นมาสร้างสรรค์เป็นกลิ่นทั้งหมดที่ทำขึ้นมาดังนั้นคอนเซปต์ของผมอาจจะไม่ได้ ระบุชัดเจนไปเหมือนกับแบรนด์อื่นๆเช่นเป็นสถานที่เป็นงาน capture เรื่องของบุคลิกภาพหรือแม้แต่สถานการณ์คือผมต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะมีความหลากหลายในในในเชิงนั้นเพราะผมมองว่า น้ำหอมเนี่ยครับมันเป็นปัจเจกบุคคลผมถึงให้นิยามของมันมาเป็นเหมือนเสื้อผ้าที่เราสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำทุกวันนะครับแน่นอนครับมันมีคนที่สามารถใส่เสื้อผ้าชุดเดียวกันได้ทุกวัน แต่ โดยส่วนใหญ่เราก็จะมีอย่างน้อยก็เปลี่ยนชุดนอนกับชุดอยู่บ้านหรือว่าชุดทำงานซึ่งมันก็จะตามสถานการณ์ที่เราใช้ออกไปนะครับ
ที่ชนะเลิศรางวัล Secret Admirer สาขา Art Exploration ได้แก่ผลงานคอนสแตนตินจากคุณณัฐวุฒิสุจริตสาธิตครับ คุณดุลยพลศรีจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นดีไซเนอร์และผู้ก่อตั้งแบรนด์ พี ดี เอ็ม ครับก็ถือเป็นอีกรางวัลหนึ่งนะครับที่น่าภาคภูมิใจ
ปีนี้ครับผมมีการลงประกวดในงานประกวดน้ำหอม The Aesthetic of Scent Award สองพันยี่สิบสาม นะครับเข้าไปเยี่ยมชมกันหรือว่าทดลองดมกันนะครับตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาแล้วก็มีการไปออกบูธออกงานเมื่อตอนเดือนเจ็ดที่ผ่านมานี้นะครับผมมีการส่งน้ำหอมไปทั้งหมดสองกลิ่นในสาขาของนักปรุงน้ำหอมอิสระนะครับโดยกลิ่นแรกนะครับเป็นชื่อว่า Belong to No One นะครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นเกี่ยวกับไม้กฤษณาที่ผมปรุงค่อนข้างให้มีความ fresh และมีความ sweet ขึ้นนะครับให้เป็นการใช้ง่ายโดยที่ไม่เน้นเป็น animalic หรือเป็น oud มากเกินไปนะครับส่วนกลิ่นที่สองนะครับเป็นกลิ่นคอนสแตนตินอันนี้เป็นกลิ่นแนว Oriental Woody Tobacco นะครับซึ่งจะเน้นตัวยาสูบเป็นตัวหลักแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องคอนสแตนตินที่ คีนูรีฟเล่นนะครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ได้รางวัลจากกรรมการพิเศษที่ให้กับสาขาผู้ปรุงน้ำหอมอิสระนะครับ ปัจจุบัน L'CLOCHE นะครับมีช่องทางการจำหน่ายสินค้าทางช่องทางออนไลน์เป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada หรือสามารถสั่งซื้อผ่านเพจโดยตรงโดยที่ทางผมมีระบบสมาชิกการสะสมคะแนนให้กับทางลูกค้าด้วยส่วนช่องทางออฟไลน์นะครับผมต้องฝากรบกวนทุกคนนะครับช่วยติดตามทางเพจ หรือว่า Facebook หรือไม่ add ไลน์เพื่อติดตามว่าทางผมนะครับมีการเอาสินค้าเนี่ยไปวางทดสอบที่ไหนได้บ้างผมจะมีแจ้งผ่านทางอีกทีหนึ่งแล้วก็ช่องทางติดต่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ให้นะครับหรือ search คำว่า L'CLOCHE ก็จะเจอในทุกแพลตฟอร์มครับ L E C L O C H E นะครับยังไงสุดท้ายนี้ฝากแบรนด์ L'CLOCHE ไว้ด้วยนะครับผมตั้งใจทำน้ำหอมขึ้นมาจริงๆแล้วก็ผมทำน้ำหอมในรูปแบบที่มีกลิ่นที่แตกต่างนะครับด้วยราคาที่เข้าถึงได้ก็อยากให้ทุกคนนะครับได้มาลองกันสักครั้งหนึ่งนะครับจะรู้ว่ามันแตกต่างออกไปยังไง ครับขอบคุณมากครับ